วันนี้น้องจะมารดน้ำต้นไม้ค่ะ เย้
<laughs> เต็มยังคะเต็มแล้วสายให้ป้ามา โอเคไปรดต้นแรกต้นอะไรลูก
ต้น
ไหนต้นพยุงอ่ะ
พยุง
อ่าไปเร็วรดต้นพยุงก่อนเลย เก่งมาก รดให้เยอะๆเลยลูกนั่นต้นอะไรคะ
ต้นส้มจี๊ดค่ะ
ส้มจี๊ด อันนี้ต้นอะไรเนี่ยที่นอกรั้วเนี่ย นอกรั้วต้นเนี่ยต้นอะไร
อืม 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 ต้นท้อค่ะ
อืมต้นนี้ล่ะคะ
ลำคัง
อ่ารดยังอ่ะลูกรดยัง
เสร็จรถแล้ว
อ่ารดแล้ว ไหนต้นมกบุปป๊อตอ่ะ ไปเร็ว
มันไม่มีดอกแล้ว
อ่ารดหน่อยนึงเร็ว
คือไปต้นบัวสวรรค์กันนะคะ
โอเค
บัวสวรรค์ออกเต็มเลยค่ะ
ต้นบัวสวรรค์
ก็คือต้นนี้นะคะใบมันร่วงเยอะ
ไหนคะ อืมต้นนี้ต้นต้นอะไรครับชื่อว่าต้นอะไร
ต้นบัวสวรรค์ค่ะ
โอเครดเลยลูก
ชื่อเหมือนหนูเลยค่ะ
ชื่อเหมือนหนูเลย <laughs> ออกดอกเต็มต้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ดอกบัวสวรรค์เป็นอย่างนี้ ดอกบัวสวรรค์
ดอกก็เต็มนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ฟิวมันเข้ามันจะมีมันจะมีดอกร่วงเต็มเลย
อ่ามาเติมน้ำน้ำหมดยัง
น้ำหมดแล้ว
เติมนู้นก็ได้ไปกอกนู้นก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ปลูกมา
ต้นจิกอะไรนะลูก
จิกน้ำค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวป้าเปิดน้ำให้
เปิดน้ำ
โอเค เก่งมากช่วยป้าป๊าทำงาน
เดี๋ยวหนูไปรดต้นน้ำ
<laughs> อ่าไปรดต้นอะไรครับต้นเนี้ย
จิกน้ำ
อ่าไปเลยต้นจิกน้ำ มันมีต้นเบบีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง ต้นเบบีมันอะใช่ป่ะ
ใช่
อ่ารดเลยลูก
อันนี้ก็เหมือนกับต้น ต้น
อันนี้สนอะไรคะเนี่ยสน
สนหอมค่ะ
เอาไว้ไล่อะไร ไล่ยุงใช่ไหม
ไล่ยุง
อืม
สนหอมอ่ะแล้วก็มีอันกลางและอันเล็กด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูอันนี้กันค่ะ
อ่ารดต้นนี้ด้วยค่ะสองต้นนี้
อันนี้ก็เป็นต้นที่ปลูกมาค่ะ ก็คือ
หญ้าน้ำอะไรเนี่ย
แก้น้ำพุค่ะ
โอเค
แต่อันนี้ ตอนมันไม่ขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมือด้วยนะคะ